อันนี้เป็นคีย์บอร์ดรุ่นเก่านะครับ เพราะว่ามีสัญลักษณ์เป็น Windows XP นะครับ สภาพคือดีเลยนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกติ มีปุ่มเปิด ปุ่มเร่งเสียง ปุ่มปิดเสียง ปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะครับ ปุ่มหยุดเพลงนะครับ ถือว่าโอเคโดยรวมนะครับ เป็นคีย์บอร์ด Extreme คีย์บอร์ดเล่นเกมรุ่นเก่าเลยก็ว่าได้นะครับ นะแต่ก็รองรับ Windows นะครับ แล้วก็ Mac OS ด้วยนะครับ เนี่ยครับ 150 บาทเองนะครับ ราคาดี ยี่ห้อแบรนด์นี้เลยครับ